อี พี ที่ เก้า การปฏิวัติทางสังคม คุณเคยรู้สึกไหมคะว่า สังคมรอบตัวเรากำลังเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว ผู้คนเริ่มไม่เชื่อทุกอย่างที่ระบบบอกอีกต่อไป พวกเขาลุกขึ้นมาตั้งคำถามกับการเมือง เศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อม นี่คือสัญญาณว่าการปฏิวัติทางจิตวิญญาณกำลังสะท้อนออกมาในระดับสังคม การปฏิวัติทางสังคมไม่ได้เกิดจาก การเปลี่ยนแปลงด้านนโยบายเท่านั้น แต่มันเริ่มจากจิตสำนึกของผู้คนที่เปลี่ยนไป ผู้คนเริ่มเห็นว่าการเมือง ที่เต็มไปด้วยการแบ่งฝักฝ่าย ไม่ตอบโจทย์อีกต่อไป เศรษฐกิจที่เน้นแต่กำไร โดยไม่สนใจคุณภาพชีวิตและสิ่งแวดล้อมกำลังถูกตั้งคำถาม สิ่งแวดล้อมที่ถูกทำลายทำให้เกิดกระแสเรียกร้องเพื่อความยั่งยืน ทั้งหมดนี้สะท้อนว่าผู้คนตื่นรู้ และไม่ยอมอยู่ในกรอบเก่าอีกแล้ว เราจะเห็นการลุกขึ้นมาของเยาวชนทั่วโลก ที่เรียกร้องเช่นที่เห็นตามข่าวทั่วโลก เกิดจากการพลังงานของความกลัว และความขาดแคลนความขัดแย้งและการแบ่งแยก เมื่อผู้คนจำนวนมากสะสมพลังงานเหล่านี้ร่วมกัน จะก่อเป็นสนามพลังงานรวมหมู่ ที่ผลักดันให้เกิดเหตุการณ์ทางการเมืองอย่างรุนแรง นั่นเป็นภาพสะท้อนเงาของสังคม ที่ยังไม่ได้รับการเยียวยาเช่นความโลภ ความอยุติธรรมความกลัวการสูญเสียอำนาจ เหตุการณ์รุนแรงมักเกิดขึ้นในช่วงที่ โครงสร้างเก่าไม่ตอบสนองกับความต้องการใหม่ของผู้คน จะเห็นได้จากการที่คนรุ่นใหม่เริ่มสนับสนุน ธุรกิจที่ยั่งยืนมากกว่าธุรกิจที่ทำลายโลก แม้กระทั่งในโซเชียลมีเดียเสียงเล็กๆ ของผู้คนก็สามารถสั่นสะเทือนองค์กรใหญ่ได้ นี่คือพลังของการตื่นรู้รวมหมู่ทำไมสิ่งเหล่านี้ถึงเกี่ยวกับจิตวิญญาณ ในเชิงจิตวิญญาณมันคือการล้มระบบความเชื่อเก่า เพื่อเปิดพื้นที่สำหรับการสร้างพลังงานใหม่ที่ สอดคล้องกับความรักความร่วมมือและความเท่าเทียม เพราะเมื่อมนุษย์เริ่มตื่นรู้ว่าเราทุกคนเชื่อมโยงกัน การตื่นรู้ร่วมกันความทุกข์หรือ ความรุนแรงเป็นตัวกระตุ้น ให้ผู้คนตระหนักว่าเราไม่อาจอยู่แบบเดิมได้อีก มันคือแรงผลักให้มนุษย์กลับมาค้นหาความหมาย ความรักและการเชื่อมโยงในระดับที่สูงขึ้น และการกดขี่ผู้อื่นการทำลายธรรมชาติ หรือการสร้างความเหลื่อมล้ำ ไม่ใช่แค่ปัญหาภายนอกแต่คือ การทำร้ายตัวเองในระดับพลังงาน สิ่งที่เราควรเรียนรู้จากปรากฏการณ์นี้ หนึ่ง มองเห็นความรุนแรงคือภาพสะท้อนพลังงานภายในของมนุษย์ทั้งโลก สอง เริ่มจากการเยียวยาภายในของตัวเอง ถ้าเราแต่ละคนเยียวยาความกลัว ความโกรธความไม่ยุติธรรมในใจ ตัวเองโลกจะสะท้อนพลังงานใหม่ที่อ่อนโยนออกมากขึ้น สาม ส่งพลังงานความรักและความสงบ การภาวนาการตั้งเจตนาเชิงบวก หรือแม้แต่การกระทำเล็กๆด้วย ความรักในชีวิตประจำวันเช่นการส่งความรักออกไป ส่งความเมตตาส่งการให้อภัยออกไป นั่นล้วนเป็นการช่วยปรับสมดุลพลังงานของโลก ถ้าเปรียบเทียบเป็นภาพใหญ่ให้เห็นชัดมากขึ้นก็คือ ไม่ว่าจะเป็นความรุนแรงทางด้านการเมืองสงคราม นั่นคือการสะท้อนพลังงานรวมหมู่ของมนุษย์ ที่ยังอยู่ในความกลัวและการแบ่งแยก และจักรวาลกำลังผลักให้เราตื่นรู้ร่วมกัน เพื่อก้าวสู่การอยู่บนพื้นฐานของความรักความสามัคคี และความเข้าใจกันมากขึ้น ดังนั้นการเปลี่ยนสังคมจึงไม่ใช่แค่เรื่องการเมือง หรือด้านต่างๆ แต่คือการยกระดับจิตสำนึกของมนุษย์ทั้งโลก ผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้น สังคมใหม่ที่ขับเคลื่อนด้วยความร่วมมือมากกว่าการแข่งขัน ผู้คนเลือกสนับสนุนธุรกิจที่มีคุณธรรมและรับผิดชอบต่อโลก การเคลื่อนไหวเพื่อสิ่งแวดล้อมและความยุติธรรมทางสังคมจะยิ่งเติบโต โลกดิจิทัลจะกลายเป็นพื้นที่ที่เสียงของประชาชนมีพลังมากขึ้น การปฏิวัติทางสังคมคือการสะท้อน ออกมาของการปฏิวัติทางจิตวิญญาณ และมันกำลังเกิดขึ้นในทุกมุมโลก คำถามคือคุณอยากเป็นเพียงผู้สังเกต หรือเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ เพราะในตอนต่อไปของซีรีส์การปฏิวัติทางจิตวิญญาณ เราจะพูดถึงการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจ และคุณจะเห็นว่าโลกธุรกิจก็กำลังถูกพลิกโฉม ด้วยพลังจิตวิญญาณเช่นกัน สุดท้าย คุณไม่ต้องพยายามเปลี่ยนโลกภายนอก คุณแค่เริ่มเปลี่ยนภายในตัวเอง ให้เป็นคนใหม่แล้วโลกทั้งใบ จะปรับตัวให้เหมาะกับคุณเอง คุณไม่ต้องฝืนไม่ต้องแข่งขันกับใคร แค่ต้องค่อยๆเปลี่ยนภายใน ให้เป็นในแบบที่ดีที่สุดสำหรับคุณเอง เริ่มจากสิ่งเล็กๆในชีวิตคุณ แล้วเรามาเริ่มการเปลี่ยนแปลง ไปพร้อมกันในวันนี้เลย และหากข้อมูลในคลิปนี้สัมผัสถึงจิตใจคุณ สัมผัสถึงเรื่องราวในชีวิตคุณ ไม่ว่าจะเรื่องใดก็ตาม อย่าลืมแชร์ข้อมูลนี้ออกไป ให้กับคนที่คุณรัก เพื่อให้ผู้คนได้สัมผัสถึง จิตใจที่แท้จริงของพวกเขาเช่นกัน และขอให้ทุกคนมีชีวิตที่งดงาม แล้วมาร่วมเป็นแสงสว่างให้กับผู้คน และหากชอบเนื้อหาแบบนี้ ฝากกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วย เพื่อที่เราจะได้มาพัฒนาตัวเอง และจิตวิญญาณไปด้วยกัน ขอบคุณมากค่ะ